เป็นอีกแนวคิดหนึ่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะมีกระทรวงใหม่ โดยที่ให้กระทรวงนี้กระทรวงที่มีหน้าที่ในการขันน็อตนะฮะให้หน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น กระทรวงนี้อาจจะไม่ได้มีการตั้งจริงๆนะฮะอาจจะเป็นแค่คณะทำงาน ซึ่งคอยไปขันน็อตการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานต่างๆ ในรัฐบาล แต่ว่าก็อาจจะมีการตั้งจริง ๆ ขึ้นมาเลยก็ได้นะฮะแต่ว่ามันก็อาจจะประหลาดนิดนึงสมมุติว่ามีการตั้งกระทรวงขึ้นมา ที่มีไว้เพื่อลดขนาดหน่วยงานราชการน่ะแต่ว่าต้องเพิ่มกระทรวงใหม่ขึ้นมาเพื่อเป้าหมายนั้นนะฮะมันก็อาจจะย้อนแย้งในการกระทำแต่ว่าอย่างไรก็ดีกระทรวงนี้จะเป็นกระทรวงซึ่งได้รับการบริหารโดยอีลอน มัสก์แล้วก็วิเวก รามัสวามีนะฮะอีลอน มัสก์ก็กลายมาเป็นเพื่อนสนิทของโดนัลด์ทรัมป์คนสำคัญคนหนึ่งแล้วก็เป็นหนึ่งหนึ่งในนายทุนใหญ่ของพรรครีพับลิกันยุคนี้ แล้วก็เป็นเจ้าของ X เจ้าของ Twitter ด้วยนะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซึ่งมีการใช้กันอย่างนิยมมากในสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ฝั่งอนุรักษ์นิยมในระยะหลังเนี่ยก็มีบทบาทใน Twitter ใน X ค่อนข้างมากนะฮะแต่ว่าอีกคนหนึ่งก็คือ Vivek Ramaswamy ซึ่งเป็นผู้ซึ่งลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในรอบที่ผ่านมา แล้วก็เป็นคนซึ่งชื่นชมทรัมป์แล้วก็ชอบพอทรัมป์มากนะเพราะฉะนั้นทั้งคนซึ่งเป็นนักธุรกิจมาอีกคนก็เป็นนักการเมืองซึ่งเคยเป็นนักธุรกิจ เคยทำบริษัทยานะฮะวิเวก รามัสวามีเป็นคนเชื้อสายอินเดีย เป็นบรามีนนะฮะแล้วก็ในวันนี้เข้ามามีบทบาทเป็นเทียบเท่าคล้ายๆกับเป็น co-chairman ของคณะทำงาน ซึ่งจะมีหน้าที่ในการเพิ่ม government efficiency คือสื่อจะรายงานว่านี่จะเป็นกระทรวงใหม่ แต่ผมยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นกระทรวงใหม่นะฮะ คือบางทีอาจจะเป็นไอเดียที่อาจจะให้มีคณะกรรมการ ซึ่งมีชื่อว่า Department of Government Efficiency Together Vivek Ramaswamy and Elon Musk เนี่ยจะปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลกระทรวงนี้ อย่าเพิ่งถามผมนะฮะว่ามันเป็นกระทรวงจริง หรือเป็นกระทรวง ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นคณะทำงานตั้งชื่อให้มันกิ๊บเก๋ เปรียบเสมือนกระทรวง หรือมันจะตั้งเป็นกระทรวงจริงๆ ถ้าตั้งเป็นกระทรวงจริงๆ มันก็คงมีขั้นตอนมีวิธีการแล้วก็มีสิ่งที่ต้องทำในการผ่านกฎหมายนะฮะ Department of Government Efficiency เนี่ยซึ่งพอเป็นตัวย่อเนี่ยเท่าที่ทรัมป์เขาทำเป็นตัวย่อก็คือ Doge D O G E ซึ่งอันนี้ชื่อก็สอดคล้องกับคริปโตที่อีลอน มัสก์นั้นนิยมใช้ด้วยนะฮะ ผมเข้าใจว่านี่เป็นวิธีการเอาใจอีลอน มัสก์แล้วก็เป็นวิธีการกวนประสาทพี่น้องประชาชนสายที่ anti มัสก์ก็ anti ทรัมป์นะฮะ มีกระทรวงใหม่ Department of Government Efficiency มีหน้าที่ในการขัดน็อตหน่วยงานต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีหน้าที่ในการที่จะในระยะยาวเนี่ยลดขนาดหน่วยงานรัฐด้วยนะครับ มา streamline เนี่ยมาตัดไขมันแล้วก็มาปฏิรูปหน่วยงานราชการถ้าใช้ภาษาไทย ก็คือมาลดขนาดหน่วยงานรัฐ ซึ่งไม่จำเป็นก็ตัดออกไปนะฮะเพื่อประหยัดเป็นเงินภาษีประชาชน เพราะฉะนั้นแต่อีลอน มัสก์เขาได้รับชื่อเล่นโดยโดนัลด์ทรัมป์เขาตั้งชื่อเล่นด้วยนะฮะโดนัลด์ทรัมป์ตั้งชื่อเล่นให้กับอีลอนว่า The Great Elon Musk ถ้าคุณดูในแถลงการณ์นี้ที่ผมโชว์ให้ดูเนี่ยซึ่งผมดึงมาจาก Twitter ของทรัมป์เนี่ยแล้วก็ Twitter ของอีลอนด้วยที่ผมแชร์ไปเนี่ยเขาตั้งชื่ออีลอน มัสก์ชื่อเล่นว่า The Great Elon Musk นะฮะเป็นชื่อเล่น The Great เพราะว่าเขาใช้ตัว G ตัวใหญ่นะฮะคือพูดง่ายๆคือ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยทรัมป์เนี่ยเวลาเขาเรียกคนเนี่ยเขาจะเรียกตามชื่อเล่น เหมือนเวลาวินส์แมกแมนตั้งชื่อนักมวยปล้ำโดย การที่ให้ชื่อหนึ่ง หนึ่งหนึ่งชื่อเพื่อเปรียบเป็นเหมือนชื่อเล่นซึ่งให้มันเอาไปใช้ในการสร้างจุดขายได้ ยกตัวอย่างวินส์แมกแมนเขาเรียกฮัลค์โฮแกนว่า The Immortal Hulk Hogan อีลอน มัสก์ก็ได้รับการขานชื่อเล่นโดยโดยโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็วิธีการตั้งชื่อเล่นของโดนัลด์ทรัมป์ ก็จะเป็นการตั้งชื่อเล่นแบบที่สะดวก สะดวกในการเรียกนะฮะก็อันนี้เป็นยุทธศาสตร์เดียวกันที่ผมทำกับยกตัวอย่างศาสตราจารย์ดรนฤมล Big Eyes ภิญโญสินวัฒน์ ตอนที่ผมตั้งชื่อเล่น Big Guys ในรายการ Wake Up นะฮะ ถ้าคนยังถ้าคนไม่ทราบนะฮะชื่อเล่น Big Guys ภิญโญสินวัฒน์เนี่ยมาจากสมัยที่ผมจัด Wake Up นะฮะตอนนั้นผมเข้าใจว่าผมเป็นผมกับอาจารย์วิโรจน์เนี่ยที่ ที่ตั้งชื่อเล่นว่า Big Guys นะฮะ แต่ว่าแต่ว่าชื่อเล่นเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นชื่อเล่นด้วยการตั้งด้วยความเคารพนะฮะแล้วก็เชิดชู แล้วก็ความต้องการในการที่จะดึงจุดเด่นของคนคนหนึ่งออกมาขายอะไรเงี้ยนะฮะก็อีลอน มัสก์จะได้ชื่อเล่นว่า The Great ส่วน Vivek เนี่ยชื่อเล่นของ Vivek Ramaswamy คือ American Patriot นะฮะเป็น A ตัวใหญ่แล้วก็เป็น P ตัวใหญ่ ก็ทรัมป์ตั้งชื่อชื่อเล่นให้กับ Vivek เป็น American Patriot นะฮะ Vivek Ramaswamy ชื่อกระทรวงก็จะสอดคล้องกับชื่อคริปโตที่อีลอนชอบ และนั่นก็คือ Doge นะฮะ Dogecoin นะฮะกระทรวงใหม่เนี่ยนะฮะก็คือ Department of Government Efficiency อันนี้เปรียบเสมือนสมมุติว่าผมชนะการเลือกตั้งในเมืองไทยอะแล้วผมตั้งกระทรวงขึ้นมาใหม่ให้ผมเป็นรัฐมนตรีเองอะ และกระทรวงนั้นมีชื่อว่ายุบศาลรัฐธรรมนูญกระทรวงยุบศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้ปลื้มเป็นรัฐมนตรีนะอารมณ์ประมาณนี้แหละฮะอันนี้ก็คือว่ามีกระทรวงใหม่นี้เพื่อไปลดขนาดหน่วยงานรัฐซึ่งไม่จำเป็น ส่วนการปฏิบัติภารกิจจะเป็นการปฏิบัติภารกิจที่จริงจังหรือไม่อย่าไปสนใจนะฮะนี่คือยุคทรัมป์เพราะฉะนั้นมันจะมีกิมมิคแบบนี้นะฮะผมบอกแล้วถ้าคุณไม่ได้โตมากับมวยปล้ำคุณจะไม่เข้าใจนะฮะแต่บังเอิญเราโตมากับมวยปล้ำทั้งผมและทรัมป์เพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับการสร้างดราม่าเพื่อเอาใจพี่น้องประชาชนนะฮะส่วนผลงานที่อาจจะจับต้องได้เป็นรูปธรรมอย่างเช่น กระทรวงนี้จะมีการปฏิบัติภารกิจอย่างไร มีเจ้าหน้าที่กี่คนอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งไปซีเรียสนะฮะคุณต้องให้งานอีลอน มัสก์ทำเพราะว่าเขาบ้างาน ก็ต้องให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วม ส่วนวิเวกก็เช่นเดียวกันนี่ก็บ้างานนะฮะแล้วก็รักทรัมป์มาก เพราะฉะนั้นก็ต้องให้งานเขาทำที่เขาเข้าไปแล้วก็เสนอเลยว่าหน่วยงานไหนของรัฐไม่มีความจำเป็นที่ตัดได้ นี่คืออารมณ์ของความเป็น libertarian ของคน ซึ่งมีความรู้สึกว่าหน่วยงานรัฐคือปัญหาของประเทศชาติ หน่วยงานรัฐกินภาษีประชาชน และหน่วยงานรัฐเข้ามาแทรกแซงการทำงานของภาคธุรกิจนะฮะความเป็น libertarian ก็คือความที่มองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอกชนอยู่กันได้เอง ปุถุชนธรรมดาเขาดูแลสุขภาพตนเองได้ ไม่ต้องมีหน่วยงานรัฐเข้ามาจุนจ้าน ทรัมป์ก็เลยตั้งสองอภิมหาเศรษฐีนะสองคนนี้เข้าไปจัดการกับหน่วยงานรัฐที่ชอบมาจุนจ้านในกิจวัตรกิจกรรมของพี่น้องประชาชน นิติบุคคลทั่วไปและบุคคลธรรมดานะฮะ ทรัมป์เขาจะเลือกคนซึ่งหน้าตาดีนะฮะก็เหมือนกับเวลาวินส์เลือกนักมวยปล้ำอะ look ต้องให้นะฮะอย่างเช่นทอมโฮแมนเนี่ยซึ่งเป็นซาร์ด้านขับไล่ผู้ลี้ภัยเนี่ยนะฮะเขาก็จะหน้าตาสายโหด บุคลิกก็จะโกนหัวมา ดูเหมือนว่าเป็น skinhead แต่ไม่ได้เป็น skinhead นะฮะโกนหัวมาแล้วก็พร้อมจัดหนัก look ของทอมโฮแมนก็จะเป็น look ของคนซึ่งพร้อมใช้อำนาจกับผู้อพยพเข้ามาอย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นทรัมป์ก็จะเลือกคนให้เหมาะกับหน่วยงานซึ่งต้องรับผิดชอบ ยกตัวอย่างเขาเลือกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเขาจะเลือกคนซึ่งหน้าตาดี Pete Hegseth คือทหารผ่านศึก แต่ว่าเป็นทหารผ่านศึกที่โดดเด่น เพราะว่าหน้าตาบุคลิกนั้นค่อนข้างเท่แล้วก็มาจัดรายการที่ Fox News แล้วก็กลายเป็นที่นิยมของผู้ชม Fox News มาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาสื่อสารได้เป็นนะฮะ คือทรัมป์เป็นคนซึ่งชอบคนซึ่งหน้าตาดีแล้วก็สื่อสารเป็นนะฮะ แล้วผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แค่หน้าตาดีแล้วสื่อสารเป็น แต่ว่าเขาเป็นคนซึ่งมีพลังเสียงในการเปล่งพลังเสียงออกมาเวลาเขาอ่านข่าวมากนะฮะ แล้วก็เป็นผู้ประกาศซึ่งสามารถเล่าข่าวเกี่ยวกับด้านความมั่นคงที่ไม่ต้องใช้สคริปต์ แล้วก็มีครอบครัวแล้วนะฮะ แต่งงานมีลูกแล้ว เข้าใจว่ารอบที่แล้ว ซึ่งเขาได้รับการเสนอชื่อเนี่ย มันเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัว คือตอนนั้นเนี่ย Pete Hegseth เขากำลังหย่าร้างกับผู้หญิงซึ่งเขาแต่งงานมาเป็นเวลานานตั้งแต่ปี สองพันสิบ ตอนนั้นเขาหย่ากับภรรยาคนที่ สอง ซึ่งมีชื่อว่า Samantha Daring แล้วก็ตอนนั้นกำลังหย่าอยู่ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องซึ่งภรรยาคนที่สองเนี่ยเตรียมออกมาหาเรื่อง แล้วก็แฉ พฤติกรรมเรื่องการไปมีเมียน้อยของ Pete Hegseth นะฮะแต่โดนแฉตอนปี สองพันสิบหก แล้วก็พูดง่ายๆคือช่วงรอบปี สองพันสิบหก เนี่ยแล้วก็ สองพันสิบแปด เนี่ยตอนนั้นทรัมป์อยากเสนอชื่อ Pete Hegseth เป็นรัฐมนตรีกลาโหมรอบหนึ่งละ แต่ว่าพีทเขาเบรกไว้ก่อนเอง เพราะว่าตอนนั้นถ้าเกิดได้รับการเสนอชื่อเนี่ยภรรยาคนที่สองอาจจะหาจังหวะในการหาเรื่องเขา แล้วก็เอาประเด็นเรื่องของการแฉเรื่องนู้นเรื่องนี้ในชีวิตส่วนตัวเนี่ยมาใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะกลไกในการเรียกร้องการจ่ายเงินค่า alimony ซึ่งสูงกว่าที่มีการตกลงกันนะสมานเตเดริงก็เลยกลายเป็นปัญหาสำหรับ Pete Hegseth รอบนั้น Pete Hegseth ก็เลยบอกทรัมป์ว่าเบรกไว้ก่อน แล้วก็หย่าร้างกับภรรยาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ ซึ่งมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์โรเชต พีทนี่จบพรินสตันนะฮะ แล้วก็ฮาร์วาร์ดนะฮะ เรียนเก่งด้วยนะก็แล้วก็ไปเป็นทหารผ่านศึก จบฮาร์วาร์ดที่ John F. Kennedy School of Government นะฮะ ที่สอนด้านด้านการเมืองกับปกครองนะฮะ แล้วก็พีทเองเคยไปรบที่เป็น Infantry Officer เคยไป station ที่กวนทานาโมเบย์ด้วย แล้วก็ไปที่แบกแดดนะฮะเคยไปประจำอยู่ที่แบกแดดแต่ว่าคิดว่ารอบนี้เคลียร์หมดแล้วทรัมป์ก็เลยเสนอชื่อนะ เพราะฉะนั้นสุดหล่อพิธีกร Fox News แล้วก็เป็นคนซึ่งเสียงมีพลัง แล้วก็เป็นทหารผ่านศึกมาด้วย Hegseth ก็จะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะ ซึ่งแปลว่าทูซี่แกบเบิร์ตก็อาจจะยังไม่ได้ตำแหน่งอย่างเป็นทางการณเวลานี้ทูซี่แกบเบิร์ตเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งทรัมป์โปรดปรานแต่ว่าทูซี่เองเนี่ยถูกมองโดยสำนักสอบสวนกลาง แล้วก็เจ้าหน้าที่ระดับสูงในกระทรวงกลาโหมว่าเป็นคน ซึ่งฝักใฝ่รัสเซียแล้วก็เป็น asset ของปูติน แต่ผมไม่เชื่อนะฮะจริงตูซี่กาเบิร์ตถูกมองว่าเป็นเช่นนั้นตั้งแต่สมัยเธอเป็นสสที่ฮาวายละ แล้วมันเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนซึ่ง anti ฮิลลารีคลินตันในพรรคเดโมแครตเพราะฉะนั้นเธอก็เลยไม่ได้ผุดได้เกิด แล้วก็โดนข้อกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมเยอะนะฮะคือทรัมป์เขาดูข่าวในสถานีโทรทัศน์ Fox News แล้วก็ดูพอดแคสต์ยูทูบเบอร์ต่างๆ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเลือกคนเนี่ยด้วยความตามอุดมการณ์ตามที่เขาได้ฟังแต่ละคนพวกนี้สื่อสารคริสติโนมเนี่ยเป็นผู้ว่าเซาท์ดาโกตานะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงซึ่งโดดเด่นด้วยบุคลิกภาพนะฮะถ้าคุณเคยมีโอกาสฟังคริสติโนมพูดเนี่ยคุณจะเข้าใจเลยว่าเสียงมีพลังเนี่ยเสียงมีออร่าเนี่ยแปลว่าเสียงแบบไหนนะฮะซึ่งไม่ใช่เสียงแบบคามาลาคริสติโนมจะคุมโทนในการพูดได้เก่งนะฮะเอาจริงแล้วเธอมีประสบการณ์อ่ะเธออายุมากแล้วนะฮะแล้วก็เป็นคุณยายแล้วนะฮะลูกมีลูกแล้วมีหลานแล้วนะฮะแล้วก็แต่ว่าดูยังสาวอยู่นะฮะหน้าตาดูอ่อนวัยแต่ว่าอายุมากแล้ว แล้วก็เป็นคนซึ่งจงรักภักดีต่อทรัมป์มาก แล้วก็มีข่าวว่าช่วงหนึ่งเนี่ยลูกน้องทรัมป์เนี่ยไปคบด้วยนะฮะไปคบด้วยช่วงหนึ่งแต่เลิกกันละนะฮะเลิกกับคอรีลูวันดาวสกี้ละลูกน้องทรัมป์ตัวปัญหาคอรีลูวันดาวสกี้ซึ่งเคยคบกับคริสติโนมอยู่พักหนึ่งแล้วก็เลิกกันนะฮะคนนี้จะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะฮะคริสติโนม จอห์นแรดคลิฟจะเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางนะฮะ Director of Central Intelligence Agency จริง ๆ แล้วจอห์นแรดคลิฟเคยเป็นเจ้าหน้าที่ระดับรัฐมนตรีมาแล้วรอบหนึ่งเคยเป็น ดี เอ็น ไอ นะฮะ ดี เอ็น ไอ เนี่ยเป็นตำแหน่งทางพิธีการซึ่งออกแบบมาจากยุคของบุชซึ่งเป็นผู้อำนวยการข่าวกรองแห่งชาติ ซึ่งเอาจริง ๆ แล้วไม่ได้ใหญ่ แต่ว่าใหญ่เทียบเท่ารัฐมนตรีคำว่าไม่ได้ใหญ่ก็คือว่า ดี เอ็น ไอ เนี่ยไม่ได้ใหญ่ระดับผอ ซี ไอ เอ หรือผอ เอฟ บี ไอ นะฮะคือไม่ได้ใหญ่เท่าวูซี่หรือโคมี่แต่ว่า ดี เอ็น ไอ มันเป็นตำแหน่งรัฐมนตรีซึ่งมีหน้าที่ในการประสานให้ เอ็น เอส เอ ซี ไอ เอ และก็ เอฟ บี ไอ ทำงานร่วมกันได้นะมันเป็นตำแหน่งซึ่งเกิดขึ้นในยุคบุชที่มีการปฏิรูปหน่วยงานราชการและมีการตั้งกระทรวงใหม่รวมทั้งกระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิในปี สองพันสอง แต่ว่าประเด็นก็คือว่าตอนนี้จอห์นแรดคลิฟเนี่ยซึ่งเป็นนักการเมืองก็เลยถูกโยกให้ไปนั่งเป็นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลาง ซึ่งคราวนี้ใหญ่จริงแล้วนะฮะคราวที่แล้วใหญ่โดยตำแหน่งใหญ่กว่า ซี ไอ เอ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่จริงคราวนี้ใหญ่จริงละเป็นผอ ซี ไอ เอ นะฮะจอห์นแรดคลิฟนะฮะนี่ฮะอันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งซึ่งฮอตอยู่ น่ากังวลเหมือนกัน Wall Street Journal รายงานว่าทรัมป์เนี่ยจะตั้งคณะกรรมการพิเศษ โดยที่จะออกคำสั่งเป็นคำสั่งประธานาธิบดีพระราชกฤษฎีกา หรือพระราชกำหนด ผมอาจจะแปลผิดพระราชกำหนด เป็นออกพรดซึ่งจะหรือพรกซึ่งจะนำไปสู่การตั้งคณะทำงานพิเศษ ซึ่งจะมีทหารซึ่งเกษียณอายุราชการแล้วไปนั่ง ก็จะคอยออกคำสั่งย้ายทหารระดับนายพล หรือจัดการไม่ให้ทหารระดับพันเอกเนี่ยติดยศนายพลเขาเรียกว่าเป็น purge นะมีหน้าที่ในการ purge generals นะฮะ เป็น executive board ที่จะมีทหารที่ภักดีต่อทรัมป์เนี่ยคอยดูว่าเฮ้ยทหารระดับนายพลคนไหนไม่ได้มีแนวความคิดสอดคล้องกับทรัมป์หรือเคยเป็นศัตรูในอดีต ก็จะมี executive board ที่จะ purge generals นะฮะอันนี้น่าตื่นเต้น อันนี้ค่อยน่าตื่นเต้นหน่อยนะก็คือแบบจะจัดการกับคนในกระทรวงกลาโหม ที่เป็นทหารระดับพันเอกและพลจัตวาพลตรีที่ไม่ภักดีต่อทรัมป์จะไม่ให้ขึ้นต่ออ่าอย่างนี้ค่อยค่อยสนุกนะฮะอย่างนี้ค่อยมีอะไรซึ่งน่าตื่นเต้นหน่อย อย่างอื่นมันเป็นไปตามคาดการณ์หมดแล้ว ถ้าไม่มีอะไรแรงๆแบบนี้มันก็หมดสนุกนะฮะ